วันนี้ไม่มีลายคริสต์มาสเนาะเมื่อวานกินมีลายคริสต์มาส หรือเป็นวันใช่ไหมมันหมดเทศกาลแล้ว เออ อ๋อแก้วร้อนอเมซอนต้องเข้าแล้วป่ะ <laughs> อเมซอนต้องเข้า23แล้วป่ะ <laughs> กินอเมซอนบ่อยมากนะทุกคนมาแล้วมาแคปหน้าจอแล้วแคปหน้าจอแล้ว คือไม่ใช่ถ้าเราแคปหน้าจอใช่ไหมแล้ว feeling แบบ ว่ามีคนรู้จักอะไรเงี้ยมันก็จะอยู่ในแบบลักษณะแบบไลฟ์สดแต่ไม่เป็นไรอันนั้นเดี๋ยวตัดมาใหม่ ชุ่มฉ่ำ ให้23ให้สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ดีครับองค์หญิงสวัสดีครับ ยิ้มแก้มปริเลยเห็นไหม ยิ้มแก้มปริเลยเพราะว่ามีคนรู้จักสวัสดีค่ะน้องเนยพี่ไปไหนมาครับพี่ไปทำบุญครับวันนี้ขอให้ทุกคนนะได้รับบุญร่วมกันนะอนุโมทนาบุญร่วมกันพี่ไปถวายเงิน 1,700 บาทเพื่อซื้อทองคำหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมนะคะในนามผู้ติดตามแล้วก็ FC แล้วก็เพื่อนๆของช่อง Ongying23 ก็คือทุกคนเลยนะคะทั้งคนที่ดูคนที่ติดตาม ทั้งคนที่เป็นเพื่อน ในทั้งหมดของ Ongying23 นะคะก็คือทำบุญในนามนั้นเลยนะคะไปด้วยกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวจะตัดคลิปสั้นๆให้นะ คะ สาธุสาธุสาธุด้วยกันทุกคนก็ขอให้ทุกคนนะคะเริ่มจากวันนี้เป็นต้นไปขอให้ทุกคนนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตขอให้มีแต่สิ่งที่สวยงามชีวิตสงบขอให้ชีวิตเจอแต่ความสุขความสงบร่มเย็นนะคะสาธุสาธุสาธุค่ะ23ก็ขอแค่นี้นะชีวิตอ่ะขอแค่ให้มีแบบมีกินมีใช้ไม่ต้องมั่งมีร่ำรวยหรอกแต่แบบสุขภาพแข็งแรงมีกินมีใช้ไปเรื่อยๆจนวันตายพอแล้วถูกปะตราบใดที่เรายังทำงานเราก็มีเงินถูกไหมตราบใดที่เราอยากทำงานแต่ไม่มีงานเนี่ยอันนี้แย่ ดังนั้นก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะขอให้ทุกคนที่ตกงานก็ขอให้มีงานนะคะ ขอกาแฟเผ็ดหน่อย <laughs> ไม่ได้เอาพริกมา สาธุได้บุญด้วยกัน ได้บุญด้วยกันนะคะเพราะ23ทำในนาม FC ทำในนามของทุกคนเลยในช่องเรานะคะช่องนี้ก็เป็นของช่องพวกเราเนาะ สาธุอยากไปอเมซอนจังจะได้เจอพี่สามารถสิคะมาเดี๋ยวพี่นั่งรอ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณน้ำหอมค่ะขอบคุณค่ะพี่บุ๊คนี่แหละค่ะแบบนี้แหละค่ะของขวัญของรางวัลอะไรเงี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่23นำไปทำบุญนะคะพี่ชื่ออะไรชื่อ23นะอยากให้พี่ถามหนูมาสิคะเดี๋ยวถามให้ เมื่อกี้ถามน้องร้านนี้คือกำลังจะถามว่าน้องเล่น TikTok ไหมน้องบอกหนูติดตามพี่อยู่ <laughs> น้องรับมุกอะน้องแบบน้องรู้ทัน พี่รู้จักก็ไม่กินเกลือมาก วิทยา ไม่รู้จักก็ไม่กินเกลือมาก ไม่ อะไรอะงงอะ วิทยาพูดอะไรเตงพิมพ์ให้มันเข้าใจหน่อยพี่น่ารักมากขอบคุณค่ะ ตื่นมาก็ได้บุญดีจังใช่ไหม ใช่แล้วเดี๋ยววันที่31พี่จะไปสวดมนต์ข้ามปี ถ้าใครอยากมาฟังก็มานะคะแล้วก็ตื่นเช้ามาพี่ก็จะมา อนุโมทนาเนาะให้ทุกคนได้อนุโมทนานะคะ ทำจิตใจเราให้เบิกบานให้สุขให้สบายทุกคนเงินทองมันจะไหลเข้ามา ถ้าพี่ถามหนูหนูกรี๊ดเลยฉันก็กรี๊ดเมื่อกี้ที่น้องเขารู้จักฉันก็กรี๊ด ฉันจำผิดฉันนึกว่าร้านนั้นรู้จักฉัน ร้านนี้ค่ะรู้จักร้านนั้นไม่รู้จัก สวัสดีค่ะ Ongying23 วันนี้สวยนะคะขอบคุณค่ะพี่บุ๊กหลอดแว่นตาหน่อยค่ะ ถอดก็ไม่เห็นสิทีเนี้ย กล้องมัว กล้องมัว สวัสดีสวัสดี Ongying สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ถ้าคนรู้จักเขาจะเข้ามาทักเองนะคะไม่ค่ะอย่างเมื่อกี้น้อง เดี๋ยวถามหน่อยน้องรู้จักพี่ใช่ไหมลูก
รู้จัก
ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อพี่เหรอ
ชื่อหนูอะชื่อหนูอะ
อ้อมค่ะ
น้องอ้อมน้องอ้อมรู้จักพี่ตั้งแต่พี่เข้ามาในร้านใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะตั้งแต่ถือโทรศัพท์เข้ามาจำหน้าได้
แต่น้องเขาไม่ได้ทักถูกไหม น้องไม่ได้ทักนะคะจนเราถามเองน้องถึงบอกว่าหนูรู้จักพี่อะไรเงี้ยคือบางทีน้องเขาก็ไม่ได้อยากจะเขาเรียกว่าคนที่เขาไม่มาทักบางทีเขาก็เห็นเราทำงานอยู่เห็นเราไลฟ์สดอยู่หรือบางทีเขาก็ไม่ได้อยากวุ่นวายกับเรานึกออกไหมแต่เราอ่ะเราเป็นคนในสื่อเราเป็นคนที่จะสร้างช่องเราเป็นคนที่จะนำเสนอสินเรานำเสนอตัวเองเราก็ต้องเข้าไปทักทายคนอื่นนะคะ ถ้าเราอยากได้เสือเราต้องเข้าถ้ำเสือถ้าเราอยากให้คนรู้จักเราเราต้องไปทำความรู้จักคนก่อนนะคะเข้าใจคำนี้ไหมคะ ฝากไว้ให้คิดเนาะ อย่างพี่น่ะพี่อยากให้คนรู้จักพี่ พี่ก็เลยต้องเข้าไปถามแต่อย่างน้องที่พูดเมื่อกี้ใช่ไหมน้องไม่ได้อยากให้ใครรู้จักน้องน้องก็ไม่จำเป็นต้องถามใครถูกไหมลูกแต่พี่เนี่ยงานของพี่เนี่ยคืองานประชาสัมพันธ์คืองานที่ต้องพูดคุยกับคนคืองานที่ต้องทำให้คนรู้จักเราเยอะๆ พอมีคนรู้จักเราเยอะสินค้าก็เข้าเราเราก็จะได้เงินจากงานรีวิวจากรายได้อื่นๆจาก TikTok อย่างเงี้ย ถ้าเรามียอดวิวสูงๆ TikTok เขาก็ให้รายได้เรา ใน YouTube ก็เหมือนกันเราก็ได้ยอดวิวเราก็ได้ค่าวิวนะคะแล้วก็ได้ค่าคอนเทนต์นะคะแล้วก็ได้เงินจากงานรีวิวแล้วก็ยังได้ความสุขแล้วพี่อีกอย่างก็คือพี่ก็ได้ทำบุญเวลาพี่ทำบุญก็จะมีคนเห็นเราเยอะๆเราก็จะได้เป็นต้นบุญที่เยอะขึ้นนะคะนี่คือวัตถุประสงค์ของพี่แล้วพอเราเยอะขึ้นเรามีชื่อเสียงมากขึ้นเราสามารถทำสิ่งดีๆให้คนอื่นเห็นได้เยอะขึ้นด้วยนะคะ เข้าใจนะคะ ฝากไว้ให้คิด รักแหละ รู้ว่ารัก รู้ว่าเป็นห่วง รู้นะ อยากให้งานก็ไปทำงาน อยากได้งานก็ไปทำค่ะ จ้า นั่งทำอยู่นี่ไงคะ อันนี้ก็คืองานนะคะ ที่นั่งทำอยู่นี่นะคะ มีคนเห็น เขาก็รู้ว่าเราตอนนี้เรารีวิวอะไรอยู่ อย่างแป้งมาดามโฟนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ อย่าโกรธพี่23เลย การที่พี่23ทำอะไรไม่เหมือนคนอื่นน่ะ ก็ไม่ได้หมายความว่าพี่23เลวร้ายนะทุกคน พี่23ก็เป็นคนดีนี่แหละ เป็นคนธรรมดาเลย แต่การที่บางทีการที่เราทำอะไรไม่เหมือนคนอื่น มันต้องทำอะไรที่แหวกแนว มันเป็นการนำเสนอชิ้นผลงานที่ไม่ต้องเหมือนใคร งานศิลปะต้องไม่เหมือนใครนะคะ เขาถึงจะเรียกว่าเจ๋งจริงนะคะ ถ้าการที่เราไปก๊อปหรือไปลอกคนอื่น อันนั้นไม่เจ๋งหรอกค่ะนะคะ แล้วก็ถ้าจะมัวห่วงสวย เราก็ ไม่ก็อดตายกันพอดีนะคะ คอนเทนต์ใช่นะคะ เจตนาคืออยากดังเหรอคะ ใช่ค่ะ พี่อยากดังค่ะ พี่อยากมีตัวตนบนออนไลน์ค่ะ เพราะพี่รับงานรีวิว พี่หารายได้จากการสร้างวิวนะคะ หารายได้จาก YouTube หารายได้จากการทำช่องใน TikTok นะคะ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนค่ะ <laughs> คือตัวจริงน่ารักมาก ขอบคุณค่ะ จะเห็นว่ายูทูบเบอร์หลายๆคนน่ะ ซื้อบ้านเงินสดนะคะ ยูทูบเบอร์หลายๆคนซื้อบ้านเงินสด นักร้องยังโอม ที่แบบเรียนไม่จบอะไรเลย แต่แบบฟันเขาเคลือบทองนะคะทุกคน ฝากไว้ให้คิดนะคะ ดีคณับดีคณับสวัสดิ์ หนูก็ชอบนะ มันดูอะไรคะ มันดูปันดี มันดูปั่นดี วันนี้กินอะไรคะ วันนี้กินโจ๊กไปแล้ว หน้าวัดศรีมัง ฝากไปสนับสนุนมาขอบคุณค่ะพี่ๆค่ะขอบคุณนี่ค่ะรายได้ อันนี้ก็รายได้นะคะ ของขวัญที่เขาเปย์มา อย่างวันนี้เงินทำบุญ 1,600 บาท เงินทำบุญวันนี้นะคะ 1,600 บาท 23 ถอนจากวันที่ 24 ถึงวันที่ 25 นะคะ เงินทำบุญจากของรางวัลที่เปย์มาในไลฟ์สดมาแล้วมาจ้ะ นะคะ 1,600 เป็นกับเงิน 23 อีก 95 บาท รวมไปเป็น 1,700 ก็คือถวายซื้อทองคำหุ้มยอดพระธาตุเชิงชุมนะคะ ก็ได้บุญร่วมกันทุกคนไม่ว่าจะเป็นดอกไม้เล็กๆ กดหัวใจการเคาะจอได้หมด การกดคอมเมนต์ การเคาะหน้าจอ การกดหัวใจ การแชร์ ทุกอย่างทุกคนได้บุญร่วมกันหมดนะคะ เพราะว่า ทุกอย่างเป็นรายได้ของ 23 ทั้งหมดเลย ยอดวิวที่ 23 ได้ TikTok ก็คือให้เป็นเงินก็คือรายได้อื่นๆนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นเงินเป็นรายได้ เวลา 23 ทำบุญน่ะ 23 ก็อนุโมทนาให้กับแฟนคลับ ให้กับผู้ติดตามให้กับเพื่อนๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นทุกคนจะได้บุญได้กุศลทั้งหมดนะคะ สาธุสาธุค่ะทุกคนสาธุค่ะ อเมซอนใส่พริกแน่ <laughs> วันหลังได้ปะวันหลังเดี๋ยวพริกป่นมาอเมซอนเขาไม่มีพริกไงเขามีแต่น้ำตาลพี่23สวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องแคมสวัสดีค่ะเข้าไปแล้วนะคะสวยๆนะคะสวยค่ะมาแล้วค่ะมาจ้ะน้องเนยนะคะ พี่23นี่เล่น TikTok มาได้เดือนนี้เดือนที่7เดือนนี้เดือนที่7นะคะ พี่23มีผู้ติดตามทีแรกเนี่ย 1,000 คนภายใน3วันนะคะ แล้วก็ทำผู้ติดตาม 10,000 ภายใน1เดือนนะคะแล้วจากนั้นก็ 30,000 ภายในข้ามคืนนะคะ ประมาณนั้น เดี๋ยวเอาสายสิญจน์ให้น้องหน่อยเลยทำคอนเทนต์กิน กินไม่กินคะแล้วเอาไปปั่นรวมกันกิน ไปปั่นรวม กันกิน ทำคอนเทนต์กิน ไม่กินค่ะ แล้วเอาไปอะไรคะงงพี่ชื่อพี่23จริงๆแล้วเป็นฉายารู้จัก Ongying23 ป่ะพี่รู้จักเขา ทำยังไงให้มีผู้ติดตามการทำให้มีผู้ติดตามก็คือ ทำคลิปค่ะทำคลิปเยอะๆทำไปเลยหนูไม่ เข้าไปอีกร้านเขาไม่รู้จักก็ไม่กินงงไปดิ จะกินอยู่ค่ะแต่ว่ากาแฟของเขาเป็นกาแฟสำเร็จรูปพี่ก็เลยไม่กินพี่กินกาแฟสดค่ะถ้าใครติดตามพี่23จะรู้ว่าพี่อยากกินกาแฟสดนะคะ คนจะดังไม่เป็นต้องเที่ยวไปถาม ก็ไม่มีใครถามใครหรอกค่ะอันนี้เป็นคอนเทนต์ของพี่ซึ่งพี่เป็นคนแรกสุดยอดปะล่ะ แล้วมันก็ทำให้หนูหงุดหงิดได้ด้วยตอนเนี้ยหนูหงุดหงิดมากเลยตอนเนี้ย ซึ่งมันเรื่องของพี่อะ my business อะ my business but you are business right now you know ใจเย็นนะลูกใจเย็นมันไม่มีอะไรเลวร้ายหรอกลูกพี่แค่ทำไม่ได้ถูกใจหนู พี่แค่ทำในสิ่งที่เป็นความคิดของพี่แต่มันอยู่ในความที่ว่าหนึ่งถูกกฎหมาย มันถูกกฎหมายนะสิ่งที่พี่ทำ แล้วพี่ก็ไม่ได้ไปฆ่าฟันรันแทงใครพี่ไม่ได้ไปฆ่าใครตายลูกเนาะ หนูไม่โอเคหนูก็ผ่านลูก เราไม่สามารถไปสอนใครได้ทั่วโลกหรอกลูก หนูไม่ชอบกินอะไรบ้างเวลาเพื่อนบอกเอ้ยมึงกินสิหนูกินป่ะเวลาหนูไม่ชอบกินอะ ยกตัวอย่างหนูไม่ชอบกินก๋วยเตี๋ยว แล้วเพื่อนไปบังคับให้หนูกินหนูกินไหม ไม่ละเมิดค่ะเพราะว่าขออนุญาตทุกครั้งนะคะอย่างน้องที่ถามเมื่อกี้ก็ขออนุญาตก่อนนะคะ พี่ขออนุญาตทุกคลิปอยู่แล้วนะคะ ไม่งั้นเขามาด่าฉันตายเลยค่ะย้อนหลังอะ ฉันต้องขออนุญาตทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่ฉันไม่ถ่ายให้ดูเบื้องหลังหรอกค่ะมันไม่ได้น่าสนุกเบื้องหลังมันไม่น่าสนุกถ่ายทำไม เดี๋ยวเอาสายสิญจน์ให้น้อง เอาสายสิญจน์ป่ะอ่ะเมื่อกี้ไปทำบุญมา คนละเส้น ค่ะไปถวายเงินทำบุญไอ้นี่ทองหุ้มยอดพระธาตุ ถามเขายังว่าเขาอนุญาตถามแล้วค่ะถามทุกคลิปนะคะถามทุกคนนะคะไม่ใช่สุ่มสี่สุ่มห้าเอามาลงนะคะ ถ้าอยากรู้ตามไปถามคนในคลิปได้นะคะว่าพี่23ถามหรือเปล่าขออนุญาตไหมนะคะ ไปถาม23เก่งจริงพี่บิ๊กขอบคุณค่ะ พี่23พี่คนดีนี่พี่เขาก็ถามเฉยๆ <laughs> การทำคอนเทนต์ทุกอย่างนะคะทุกคน เราต้องถามก่อนอยู่แล้วนะคะสิ่งไหนที่ผิดกฎชุมชนก็คือคำหยาบคายคำบูลลี่อันนี้ลงไม่ได้อยู่แล้วนะคะส่วนการที่จะไปพูดคุยการมีปฏิสัมพันธ์เนี่ย TikTok เขาสนับสนุนอยู่แล้วแล้วการที่พี่บอกว่ารู้จัก TikTok ไหม TikTok สนับสนุนอยู่แล้วค่ะเพราะว่าพี่เนี่ยพูดคำว่า TikTok เป็นอันดับแรกค่ะนะคะใครอยากเล่นคลิปนี้พี่บอกเคล็ดลับให้นิดนึงนะคะว่าพูดคำว่า TikTok สักนิดนึงแล้วจะดังถ้าใครอยากดังนะอันนี้เผยให้นิดนึงเห็นว่าทุกคนเครียด เห็นว่าเครียดกันบอกให้สักนิดนึง พี่เนี่ยมีการวางแผนอยู่แล้วค่ะคลิปที่1จะลงอะไรคลิปที่2จะลงอะไรคลิปที่3จะลงอะไรยอดวิวมันถึงจะปังนะคะพี่มีการเตรียมงานมีการวางแผนดังนั้นใครอยากให้23รีวิวอะไรทักมาค่ะคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ <coughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะชอบพี่23ขอบคุณค่ะสวัสดีครับ Ongying23 สวัสดีจ้าสวัสดีค่ะหนูก็เหมือนพี่นี่แหละหนูก็ชอบถามคน ถาม เห็นสสไหมสสหรือ MC ที่เขาไปแบบพี่โปรโมทสินค้าเขาตามห้างเขาต้องคุยกับคนไหม ทำเหมือนดังมากใช่ เราต้องทำเสมือนว่าเราดังมากๆทุกคนแล้วเราจะดัง mindset อะเราต้อง reset สมองเราก่อน NLP ใครเคยเรียน NLP แต่เอาจริงฉันไม่ควรบอกหรอกเนาะไม่ต้องบอกหรอก ใช่ฉันทำเหมือนดังเพราะฉันอยากดัง กินกาแฟทางจมูกให้ดูหน่อย เอานะจ่ายเปล่าเท่าไหร่ กินกาแฟทางจมูกเท่าไหร่ บอกก่อน ทุกคน ขอชื่อโปรดในอาร์มี่มาหน่อย ใครเป็นบางทันมั้งใครเป็นอาร์มี่มั้งหนูเป็นอาร์มี่ป่ะ หนูเป็นติ่งไหม ติ่งเกาหลีไหมลูก โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรลูกรักเหมือนเดิมชอบความไม่แยแสไหม <laughs> ทุกคนใครรู้จัก BTS ใครเป็นอาร์มี่ใครเป็นอาร์มี่ขอหน่อยขอเสียงหน่อยใครเป็นอาร์มี่น้องกอฟฟี่สวัสดีครับวี ชุ่มช่วยเวลาเจออะไรไม่ดีเราต้องนึกถึงวีเข้าไว้ทุกคน วีคือดวงใจของเราพี่สวยจังครับขอบคุณครับจ๋า กอฟฟี่จ๋าพี่วีขอบคุณครับพี่วีหนู บางทางบางนั้น ซูก้า อยู่ใสอยู่หน้าบิ๊กซี ร้าน ไอเนี้ยก๊อฟมาดิก๊อฟอยู่ไหนเนี่ยอยู่หน้าบิ๊กซีร้านกาแฟไอ้นี่อเมซอน จองกุ๊กเมื่อคืนไปดูจองกุ๊กเต้น ไดนาไมต์ไดนาไมต์เซนิส นี่ ชอบที่แทแบบอมยิ้มอะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อชุบปิจุบนะทุกคนชุบปิจุบอมอมอม จีมิน ได้รู้จริงไหมเขาก็บอกว่าอะไรคะว่าเขาอนุญาตหลังไมค์ใช่ใช่ค่ะทุกคนอนุญาต ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร งงไปเลยค่ะหงุดหงิดไปเลยดีแล้วค่ะจะได้ปั่นวิว พอหงุดหงิดเขาก็จะได้ไปด่าเราในคลิปคลิปเราก็จะดังนะคะทุกคน <laughs> นี่ ไม่น่าบอกเลยเห็นปะไม่น่าบอกเลยพี่รวยจุงพี่ไม่รวยนะคะแต่ mindset มันรวย เนี่ย mindset พี่มันรวยพี่เป็นแทยองไปแล้วรู้ป่ะตอนนี้พี่แบบไลฟ์สไตล์แบบ เดชมาดิสิ อะไรอย่างเงี้ยทุกคน <laughs> พี่ไม่ได้เผ็ดน้ำมันเค็ม <laughs> ใช่มันไม่ได้เผ็ดมันเค็ม <laughs> อย่าบูลลี่พี่เค็มฉัน <laughs> พี่ทำงานอะไรคะ พี่ก็ทำงานนี้แหละค่ะออนไลน์นี่ค่ะรับรีวิวนะคะแล้วก็ไลฟ์สดทำคลิปค่ะ หากินกับออนไลน์นี่แหละค่ะ เมื่อคืนพี่ได้ไปไหมไม่ได้ไปมันหนาวอาบน้ำแล้วด้วยแต่งชุดนอนแล้วไงผมมาแล้วมาจ้ะดังแต่ถามคนมาไม่รู้จักบ้างยังไง <coughs> เวลาเราไปถามคนน่ะ เรารู้อยู่แล้วว่าเขาไม่รู้จักเราแต่ถ้ามีคนรู้จักอันนั้นน่ะเซอร์ไพรส์เข้าใจว่า คือเราถามมาเรารู้อยู่แล้วว่าไม่มีคนรู้จักเราหรอก ไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงปะล่าพระแพรเวลาพี่พูดดังไม่กล้าไม่กลัวเขาว่าเหรอคะไม่ค่ะ เพราะคำนั้นแหละมันจะทำให้คนมาด่าแล้วมันจะดังคลิปมันจะปัง ไม่น่าบอกเลยเห็นไหมแล้วเดี๋ยวก็มีคนไปก๊อปอีกอะแต่ไม่เป็นไรก๊อปไปเถอะพี่มีคอนเทนต์ใหม่เต็มหัวไปหมดเลยทุกคนสปาย พี่ทำไว้ให้คนลอกเพราะพี่เรียนเก่งอะพี่คนฉลาดสมัยเรียนเนี่ยนะกระดาษคำตอบพี่นี่นะโอ้โห ว่อนทั่วเลยเพราะว่าเพื่อนเอาไปลอกลอกทั้งห้องเรียนบัญชีอะตอนเรียนบัญชีมันต้องทำกระดาษมันต้องทำแบบ รายรับรายจ่ายบัญชีขาดทุนบัญชีรายได้อะไรอย่างเงี้ยกระดาษนี่แบบ ทุกทิศเลย <laughs> บางคนลอกแม้กระทั่งชื่อ <laughs> รีบ พี่อยู่ที่ไหนน้องมิน อยู่ที่สกลนครร้านอเมซอนหน้าบิ๊กซีอยากดัง โยชิริโยซิริอยากดังทำคลิปให้ปังทุกคนทำไปเรื่อยๆวันละ 5-6 คลิปลงไปเลย พี่จะบอกให้นะทำวันละ 5-6 คลิปเดี๋ยวเราจะรู้เองว่าเราจะทำคอนเทนต์อะไรเราจะรู้เองว่าเราจะปังด้วยอะไรนะคะเดี๋ยวมันจะรู้ด้วยตัวมันเอง อย่างของพี่เนี่ยพี่ก็ทำไปเรื่อยๆแต่พี่เนี่ยทำตามคำคอมเมนต์นะคะ มีคนดูเอ็ดไม่เผ็ด มันเค็มขำจนเจ็บท้องแสดงว่าคอนเทนต์เราดีใช่ปะ ทำให้เขาได้ยอดวิวเราก็ดีใจกับเขาด้วยนะ เราก็ดีใจกับเขาด้วยเมื่อก่อนน่ะพี่ก็ไปทำตามพี่ก้อง แต่ว่าพี่รู้หลักการ ว่าทำยังไงให้คลิปมันปังนะคะพี่มีหลักการของพี่นะคะ แต่บอกไปคนอื่นไปทำก็ไม่ปังเหมือนพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> มันน่าจะไม่เกี่ยวแล้วล่ะมันน่าจะไม่เกี่ยวกับหลักการที่พี่บอกไป คิดว่าตัวเองสวยมั้งใช่ใช่ ฉันต้องคิดว่าฉันสวยพี่เพียรสวัสดีจ้าพี่เพียรคนพี่เพียรยิโอ้ยพี่เพียรหนูไม่เก่งหรอกหนูแค่แอปเก่ง Ongying ในว่าค่ะ อันนั้นของเขาแล้วล่ะไม่ใช่ของเรา ของแท้ต้อง Ongying23 Ongying23 ฉายาพริกหมดละแก้วขอบคุณค่ะเลิศค่ะฉายาพริกเค็มด้วย สวัสดีครับช่างมดสวัสดีครับพี่อยู่ไหนสตาร์บัคเอ้ยไม่ใช่อเมซอนลูก พี่สวยค่ะขอบคุณค่ะ ไม่อ่านเม้นหนูเลยขอโทษค่ะตะวันตะวันแม่ผิดไปแล้ว รู้จัก Ongying23 ไหมคะเอ้ย love เลย love เลยอะ love เลยอะ คุณยาย23วันนี้กินข้าวกับอะไรคะวันนี้คุณยายกินโจ๊กค่ะ ดาราปะคะเนี่ย ถูกต้องฉันเป็นดารา <laughs> พี่เมินไม่ได้เมินค่ะคนสวย อยู่นกแก้วไหมใช่ใช่มาดีมา มาม้อยกันมาม้อยกันอายุเท่าไหร่44จ้ะ เสียงพี่โคตรเท่ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้องพันอะไรคะเนี่ยพานาเหรอผมโกรธแล้วไม่โกรธตะวันไม่โกรธพี่รู้จัก Ongying23 ไหมรู้จักค่ะพี่แอล จังหวัดไหนสกลค่ะมารอบสาม มารอบสามแล้วเหรอ44ป้าเราใช้แอปใช้แอปใช้แอปแต่หน้าจริงฉันก็สวยนะเดี๋ยวฉันเปิดดู แต่มันก็คือจะเป็นผิวแบบผิวคนธรรมดานะผิวคนอ่ะวันนี้ไม่ได้เอาแป้งมาแป้งของมาดามโฟฝากไว้ด้วยทุกคนแต่วันนี้ไม่ได้เอามาลืม ชื่อแยมนะคะจ้าน้องแยม ทำไมถึงชื่อ Ongying23 ชอบค่ะ กินมาม่าเกาหลี เอาจริงนะมาม่าเกาหลีมันเค็มลูกพี่ตุ๊กตาสวัสดีค่ะ ฝากแป้งของมาดามโฟไว้ด้วยนะ
มันหนาว
เคลียร์ยัง เหมือนป้าแตนเมียลุงพลเลยจริงหรอ รักแม่23ขอบคุณค่ะ เอาจริงพี่ก็บ้านใกล้ๆกับเขาแหละ มันเค็ม <laughs> อย่าบูลลี่พริกเรา ทุกคนทำไมต้องบูลลี่พริกเราอะ ทำไมแต่มันเค็มจริงๆนะวันนั้นมันเค็มจริงนะไม่ได้โกหกนะ เค็มจริงๆ ทำไมทุกคนคิดว่าเราโกหกอะ เราไม่ได้โกหกนะทุกคน ต้องใส่แอป ใส่แอปแล้วหน้าใสค่ะ พี่อยู่ที่ไหนอยู่นกแก้วค่ะ อยู่แถวไหนของสกลอยู่หน้าบิ๊กซีมาสิอยู่หน้าบิ๊กซี อยู่หน้าบิ๊กซีสกล อยู่อำเภอไหม อยู่อำเภอเมืองค่ะลูกอยู่หน้าบิ๊กซีสกลนคร Ongying23มาจากไหน องค์หญิงเป็นการขิงเพื่อนเพื่อน23เนี่ยเป็นมาดามเป็น คนหญิงคุณนาย23ไม่มียศเพราะ23ไม่มีผัว เมินหนูไม่ได้เมินค่ะโยริโยซิริ ดูไปดูมาชอบเลยขอบคุณนะคะน้องเพชร กินพริกหน่อยพี่คนสวยวันหลังวันหลังพรุ่งนี้พรุ่งนี้ เคยเจอพี่ค่ะแต่ไม่กล้าทักทักได้ทักได้เลยพี่คะ Ongying23หรือเปล่าคะหรือบอกพี่คะพี่รู้จักหนูไหมหนูเล่น TikTok นะพูดอย่างนี้ก็ได้ คนเราเจอกันหน้าเห็นหน้ากันเป็นๆนี่แหละควรจะทักกัน มาปักใต้วัดไข่ไอ้เค็มหน่อยส่งค่าตั๋วเครื่องบินมา10,000เดี๋ยวไปให้ กินจุได้ไหมได้เดี๋ยวกินให้ เดี๋ยวไปกินเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะเดี๋ยวแจ้งอีกทีว่ากินวันไหนหรือจะไปวันนี้หรอ ชื่อเล่นจริงชื่อต๋องค่ะชื่อเล่นที่พ่อแม่ตั้งให้ชื่อต๋อง แต่ว่าชื่อที่เรียนมหาลัยชื่อเอฟ น่ารักแบบเท่ๆขอบคุณค่ะ23ทำงานอะไรเป็นนักรีวิวค่ะแล้วก็ออนไลน์คลิปเต้นพี่โคตรโหโคตรหลัวโคตรหลัวมากนี่ขอบคุณค่ะรักไหมรักไหมรับจ้างต้องทำยังไงครับ รับจ้างต้องทำยังไงครับ รับจ้างต้องทำไงครับหมายถึงอะไรลูกรับจ้างรีวิวใช่ไหมคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์มาเลยค่ะ แล้วคุยราคากันหลังไมค์ พี่23น่ารักมากขอบคุณค่ะพี่ต๋องครับ <laughs> อย่าบูลลี่ชื่อฉัน <laughs> ขอน้ำร้อนก่อนได้ไหม ชื่ออะไรนะน้องเขาชื่ออะไรพี่ชื่ออะไรชื่อ23ค่ะน้องบีเลิฟ อะไรคะเนี่ยสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่อายุเท่าไหร่44ผมรัวกับแม่มามากค่ะ <laughs> ผมรั่ว พูดเพราะมากขอบคุณค่ะพูดเพราะเดี๋ยว TikTok ดูเอา TikTok ดูติดตามนานแล้วขอบคุณค่ะใช่ใช่ใช่พี่ต้นคอนวิทเนี่ยติดตามนานแล้วไหนซอยจุ วันนี้ กินเหรอทุกคนกินเนื้อบ่อยๆท้องอืดพี่23ไม่สนใจหนู เดี๋ยวนะเมยเมยอะคะสนใจสนใจสนใจทุกคนแหละ มีครอบครัวยังมีเป็นไม้ค่ะเป็น single mom ค่ะทุกคน